วันนี้เรามาหาหน่อไม้นะทุกคน ตอนนี้กำลังเห็นแล้ว อยู่ให้อยู่นะโอ้
บ่มีคนมาเอาเนาะ
มาเอาอยู่นะเฮา
หักเอาหักเอาพอแล้วใช่ไหม อุ้ยผัดไปหักเนี่ยนะ ได้แต่ยอด
เราก็ซับเอาตื้ม นี่ อ่า
<laughs> แต่อยากหัว
เยอะจังเห็น
โดดนิดหน่อยนี่ ก็อยากหัวเสียมก็บ่เห็น
ได้แล้วทุกคนนี่แหละหาเก็บผักหักหนออยู่บ้านเฮา มาพี่ฮะ เป็นยังวะ
เมียตาย
เหม็นเว้ย
หาเด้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 
อิหยัง
ฮันฮันย้อนมันฮะ
ใช่
ฮันดิ ฮัน มีเมียตายแล้วนี่
โอ้ยเหี่ยวครับคุณ
พอเนาะ
เนี่ยดิ หารถ การเราไปหาหน่อไม้นี่ทุกคน เราต้องใช้เสียมยาวๆเลย ถ้าเสียมยาวๆนี่เรา เอาบ่ได้ เอาบ่ตัวนี้
บ่นะกระตูนไหมพอแหละ
นี่ ตัวนี้
ใช่เออ หักเอา เจ้าในกอตัวนี้ฮะตอนนะฮะ
นี่ทุกคน โอ้หน่อเป็นไง
แซ่บบ่ ว่าทำไมอันนี้ก็แซ่บบ่ เออ
นี่ ได้แล้วได้แล้ว
ต้มถ้าต้มจืดมันก็หอมนะเลยจ้ะ แกงจะได้เพาะบ้านนี่แน่ กินเด็กน้อยแน่ป้าก็ข้าบักขอดข้าบักนกเจ็บ ถ้าได้เพาะจะนำ เนี่ยดู มันมาน่า
นี่ ทุกคนเห็นแล้วบ่นี่ นี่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  นี่ยอดอ่อนๆโอ้ย กระดาษปุเรียบร้อย
ไล่เติมบ่จะแกล้ง
เออเต็มหมอน้อยหนึ่งเซ็ต
นี่
เออ
บักขอดบักกะไตบักนก
นี่ทุกคน โอ้ย ได้หลายเติบแล้ว เอาสิพ่อเลยซ้ำนี้เนาะพอแกงเลย เอาสิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผู้ขาลูกเคยกกในเด้อบ๊ายบาย